ทายสบายดีพราแม่พี่น้องมาทุกคนนะมันนี้กัเสามือต่อมาทุกคนเลยเดี๋ยวเฮามันนี้จะสีขึ้นไปยามกลับนะกลับที่เฮาเสื้อปลาไว้เมื่อวานนี่หละมันนี้กัไปผู้เดียวคือก้าทุกคนเลยไปายามกลับแลวกัสีมาได้นอนนะยามกลับแลวกัสีลมเมื่อแต่ว่ามืนอวานเฮาอันห่อเข้าไปกินพร้อมกันได้หนูทึอกลับกับสีปิงเหลือกินอยู่พ่นแล้วแล้วกัจังสีเมื่อทุกคนเลยนะในติดตามบ้างน้วกันมันสีมันมันสีทึ้อยู่บ่กลับมาเสื้อปลาไว้เมื่อวานนี้อันเศร้าด่างทุกคนเลยไปยพาาม ืัอนี้ไปผู้เดียวคือเก้าทุกคนนะยามกับและกาม่านะยามกับกินเข้าแล้วแล้วกามาไปเมื่อวานนี้กาตอนไปเซอร์กามานงูทุกคนได้ได้งูตัวนึนะ่มวันนี้จักสีมานอยู่บ่อเดี๋ยวติดตามเบื้องน้ำกัน ทุกคนเลยอากาศยังหนาวอยู่นะอยู่ปากะเพราะมาตอนเสาๆนี้อยู่บ้านเมื่อเสานี้กันหนาวแท่าไรทุกคนเลยจักมันเป็นเอาเริ่มมันนี้นะคือว่าเป็นหนาวๆเป็นชีหนาวๆวัอน,น,นี้นะอดป้ากับขับรถเย็นยจ้อยเลยหนาว นกเอามาทุกคนอ่ะกินอยู่กลางทางดอกจะรอดจะรอดเลยกินนี่เมื่อนี้เสียวรถดไปปลาอีฟ้าโฮยทุกคนอ่ะเมื่อวานเนี่ยเราจอดปลาไว้นี่เมื่อนี้เราเสี่ยาไปจอดปลาอีฟ้าโฮยคน จกบปลาไว้นี่ทุกคนเนะลยล็อกคอไว้ก่อนเก็บปลาไว้เพื่อทางนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวเลาะพยายามกราบอยู่หุ้นนะแต่การยามกราบแล้วจังเลาะกราบมาเสือรถทุกคนนละยเอาถุงก็ปไปาไปลุ้นน้ำกันทุกคนเลยกราบมันเศร้าด่างกราบ <c oughs> ห้าเสือเมื่อวานนี้นะเดีย๋ยวไปติดตามพวกน้ำกันบ่อนบอนที่เ้าเสือเมื่อวานนี้นะมีแต่บ่อนเกง้งๆมีแต่บ่อนเป็นตะทึ้งทุกคนเลย trong chăm chỉ thương lịch đấy, để phải tìm món nắm gần hàm à hòn lịch thân koko luôn koko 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 ดังแรกอยู่นี่ทุกคนเลยดังแรกนี้เข 70, 70, ้าเจ็ดเจบแปดบเอร์เกเมื่อวานนี้หกสิเปอขาขึ้นบ้างเมื่อวานนี้ทุกคนเลยถ้าชอบเบิ่งวันสีทถ้อหรือว่านะขาดไว้เมื่อวานนอ๋อหมดถือเสรลุบเลยทุกคนเลยหมดได้มาเซอร์แต่หึงนะเฮาก็สมอยจอยวับอื้ สมอลจอยวับพ,พี่น้องเอ้ยเอรูปแบบน,นี้โบ้ทื้อทุกคนเลยเดี๋ยวห้าสิบ้ได้ฮือได้เดี๋ยวห้าได้ออกมาอีมือหน้าจาังมายามอีทุกคนเ้าสิเสื้อปลาไว้นี่นะสิบ้ฮือทุกคนเลยไปไปดังต่อไปเลยเอ๋อดังแรกกโบ้ทื้อซั้งทุกคนเลยโอ้ยลุบๆูปนี่นี้ ขี้คุ้ยไว้เมื่อวานนี่แหละบอล่อนละเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะขี้คุ้ยไว้เมื่อวานนี่นะว่ามายามพอมีทึ่หนุ่มหากะยามร่างนึงทุกคนเลยเดี๋ยวเราไปเบื้องบ่อนนี้อ๋อบอนทึ่เสร็รูปแล้วมือนี่ใส่นอ่อโอ้ทุกคนเลยสงสัยยันได้กินเข่าห้วยเกลืออยู่มเหือนนี่โอ้ มายามดังเลิกกันก็แลบตั้งทะลุทะโลอยู่นะรุบเล่ในน,นี้สิบิ่งขี้โป้าทางมันเที่ยวนี่คูอยู่ในนี้นะไตหอน,นบลูเป็นข้อยอบ่อบทุกคนเลยยืเอเขากับบรด้ตัดเลยเดย้มีแต่เซฟเซอก้นมาเลยเยอมมันามานะเข้าไปเบิ่งดัางตัวนั้นทุกคนดัางอยู่หอนอยู่พุนะ่นอยู่เตอร์หอนตัวนั้นนะ อุ้มป้าจะพันรอเสื้อนะทุกคนอถือเลยทุกคนถือแล้วนะถือแล้ว,นะลวพี่เลื้อนะโหตัวแรกมาแล้วทุกคนตัวแรกมาแล้วมองนี้นี่บอลหอนเกง่งๆขาวหว่าวเมือ่อวานนี่แหละทุกคนนะหอนตัวนี้รองบริเซอร์แปะหอนอเอาเสื้อตือหอนปุบค่อยไปยถือเลยจักหนุนะนะ่งนังเบิ้งคือว่าหนุ่ม Nú ai bóc cứ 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 Nằm cứ mất tụi con cứ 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 Thứ tổ cứ ít cứ Nú cứ cứ xăm Nú cứ tụi con cứ Nó Thứ nú cứ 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 Nú này cứ khăn ผู้เลอบทือธาตุนี่เมาเลยเมาฮาเตะฮาเตะรถหนูนี่นะเดียวนี่ย่ำนี้นี่ย่ำนี้แห้งแตกทุกคนเลยหนูนี่น้ำเมานเลยย่ำฝนใครแด้ย่ำนี้นี่ตีติดบทแจ้เขาป้าและผู้เลอบทือธาตุนะเมากินน้อยนึงกับเมาทุกคนเไอหนูนี่ใะขั้นผู้เลอบทือธาตุนเดี่หนูแดงทุกคนเลยขั้นนั้นกิน พอเล่บทือธาติก็เอาไปย่างแห้งทุกคนย่างแห้งแล้วก็ต้มสวานี่เออพอกินอยู่นะหนูนี่นี่เลาก็ได้ตัวทั้อีทุกคนเลยเดี๋ยวเบิ้งด่างต่อไปเลยนะเดตัวแรกก็ได้หนูแดงทุกคนเลยเนี่บทสมคัมคีโมโลแล้วทุกคนเลยคีโมโไว้เมื่อวานนี้ตอนนั้นมาเซอร์เซว้าบอลน,นี้ก็นแน่นอนบอลน,นั้นก็นแน่นอนนะบัดมายามเซอร์ตายพี่เลิศมีชึ่เลย นี่หาก,ก็ได้ตัวเดียวนุ่งยามมาได้อันซีดางเลยหาก,ก็ได้ตัวเดียวทุกคนเลยโอ้มาชมคำคิมโมเลยเดี๋ยวเ้าสีเสื้อปลาไว้ทุกคนเลยเสื้อปลาไวห้หอนบอลเก้านี่แหละบังเธอมามือหน้าแล้วก็จังมาแหวยามไอ้ทุกคนเลยเ้าปดเอาทอนูนะนี่หาก,ก็ได้มาตัวทับอิฐเดี๋ยวเสื้อปลาไว้บ่นลืน่นในโกหอสื่อนี่ทุกคนหลงแล้วบอลนี้ กับซาวด่างจักสีจืดได้หมดหรือบอ่ได้มาฮอน,นี่กะหลงละลืมบอลเซอร์เลยทุกคนจักบอลเลอรนะ้ยกับซาวด่าง,ขงเขาเซอร์เมื่อวันนะปลาโลมาฮอดโฮยแล้ววันนี้ทุกคนเลยลงมาฮอดโฮยแล้ว เอาเสือเลออโยขึ้นเมื่อวานนี่นะอยู่ททางน้าน,นี่ด่างหนึง่งแต่ไปหยามพวกทั้งน้านโอ้ยเย็นเด้ย <c oughs> เอาเสืออยู่กอดเตออยนี่เนะลยทุกคนโอ้ยเสือโก้ถือกี่บอด,ดี้ สมอย้จอยทุกคนอนะโอ้ในผ่านขีโมแล้วเนี่ยนี่เนาะหมดทุกท่านทุกคนเนี่ยเสื้ออยู่กอดเตยเนี่ยเบิ้งเสือเป็นแป่นอยู่เนาะมันโคตรเลยในสายหญ้าไม้แล้วบ้านนี้ในผ่านขีโมโเดีเ๋ยวพอดีบอลน,นี้กัเหาปลาโลมากครับพอดีเ้าเห็นงูนะบอลที่เ้าได้งูเมื่อวานนี้นะ เสื้อกร,ร,ระแลบเลยอ่ะปลมาละค่อยมาละงูขวางกขน,นึงอยู่บ้านในบ่อนี้เอาได้งูเมนนื่อวานในกระบ่อนี้แหละเด็ดเอาพักอัน,นง่ายๆก่อนทุกคนเลยหนึ่งเมืองเธอพอได้จำแจ่วทุกคนเลยเ้าให้บ่ได้เด้บ่ได้หนูนี่แหละผมมีแนวกินแล้วพักนี่แหละจำแจ่วทุกคน เข้าไปเบิ่งด่างนี้ทุกคนนี่ด่างนี้นี่เฮาเฮาเสือลึกเลยนะปูอ๊อยู่เนู้ดอุ้มปู๊โอ้ด่างนี้นี่บกข้องปลาเลยทุกคนเลยเพราะว่ามันเฮาเสอือหยู่เตอร์อุ้มเลยมันบอลเป็นตะทื่อปลาเลยนะไปเบิ้งสัน่นมันสิถือบอลกรกรกระน้ำน้ำ ทึ้ยพี่เลยนะนี่ทึ้ยนะทุกคนเลยเนาะโอ้โหเอาคือบบได้ได้ด่างนี้มีเป็นตะทึ้ยยังดีกว่าทึ้ยทุกคนเลยมานี่ได้มาเพิ่มสองตัวแล้วหนูบบเยอะอไปเลยตัวนี้ทุกคนเลยหนูอันหนูท้องขาวตัวนี้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว หนูท้องข่าวตัวนี้นะนะ,ะนะเหยื้อเลยทุกคนได้หื้อลนหลังนี้นะมันหลัเลเนเะยเยอะมันโดดอ่อนะได้เหือมือน้ำตรวนี้ทุกคนหนือเอาน้ำได้หนูท้องข่าวน้อยตัวหนึง่งมาตต่มกันน,นี่นะทุกคนหนูท้องข่าวน้อยตัวหนึง่งได้มาตื่มกัน ตัวนี้ผัดเยอะเฮซ้ทุ้อเยเอะเฮาก็บ่ได้เอามาสับะม,เน,มนเามันหลันลมันดอนออທทุกคนเลยมันก็เฮเลยเฮาก็เอา,เอาหือทั้งกระแลบ,บเลยตัวนี้นะพอได้มาตื่มกันทุกคนอ่ะเดี๋ไปดังต่อไปทุกคนหคือซองແ พวกเธอตัวหอนทุกคน,ห,นหากระเล็บโบเห็นเลยมีลุ้นอยู่ทุกคน,นมีลุน้นู่หนุ่มย,ยังเด้หากระเล็บโบเห็นพวกอ๋อถือเลยทุกคนเลยน่าตกหอนพวกหนุ่งเลยนั่นนั่นหนูนนนนนนนวายได้หนูนวายแล้วทุกคนเลยนี่ บักไว้พี่น้องบักไว้ตัวบักงหญ่อีกเลยหามใบาอับโจดอยู่นะนี่นี่ไนหนูวายมากเลยป่านนี้ย่มกระแล็บเยอะมดเลยก,ก็ได้หนูอันสามโตตายหาทุกคนเลยโอ้ยผสมข้ามขี้โม้เลยนี่ในหนูวายมากเพิ่มอีกแลวทุกคนเลย ป๊ดยากเท่นน,นี่ตัวบักงเลยนูวายทุกคนเลยหำบ้าอัดโจทย์อยู่นะอะเดี๋ยวดังนี้กะบฮึรงเอาเลยทุกคนเลยเพราะว่ามันยู่ไกมู่ดังนีนนะโบขี่อยู่ไปเลยทุกคนเลย ง่ายเลยนะหนูไหวทุกคนเลย่ปเดี๋ยวไปดังต่อไปทุกคนยังอีประมัณหกดังบวหกดังแล้วเจ็ดดังนี่แหละเอาอย่างหมดท่านมดนะเดี๋ยวไปลุ้นเมือ่อกี้ยังห้าหกดังทุกคนเนะยก็ล็บเศร้าดังก็ได้หนูสามตัว โอ้ทุกคนเลยขี้โมหลายพ่นเมื่อวานนี่มาสมข้ามขี้โม้เลยเสียงไก่กับตาเซวๆเซทุกคนเลยปับป๊บปั๊บรได้เอาอาวุธมาเอามายามกลับแต่ซื้อมาอนน้ำเราได้ถือเอามานึ่เสียงไก่กับตาเซ่อเซ่อยู่นะ ไก่ผู้ไก่แม่กระตาเซลเซลอยู่อ้าวยำไปยำม,มาทุกคนเลยมาฮอดดังสุดท้ายหมาหมาพี่น้องเลยมาเบิ้งดังสุดท้ายนี่ก็บลคอกข้องดอกชอบเบิ้งดังนี่ทุกคนเลยกระเล็บซาว้าดังในนูสามโตว้ามากเลยอยากหัวอักอกโก้ ซ่องเข้าไปมากระบกตั้งทะลออยู่ด่างสุดท้ายกันทุกคนนะฮะได้เราสามตัวละกระแล,ลบเศร้าด่างได้หนูสามตัวทุกคนเลยหหอดใสหายหอดหันเอาเดี๋ยวสีกลับไปเสื้อรถเท้าก่อนทุกคนเลยแล้วก็สีไปหาปิ้งหนูกินอยู่โหยพู้นะได้นหนูมาสามตัว เฮาเซอร์ตะเก้านี่คือว่าทึอ,อยู่ได้ทุกคนเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่มันแบบเขาเจ้ามาทางไฮทางไฮอยู่ตามป้าแถวเคิร์นี่นะหนูกแต่มันก็นเคิร์นไปน่ำม,มันก็นยับไปน่ำเพราะว่าแถวนี้เขาทางไฮหลายทุกคนเลยโมมันพี่น้องมาอนิซ้ำโตกระแลบกหลายทุกคนเอ้ยลุบลุบที่โมไว้เมื่อวานนี้เสือบ,บอลน,นี้ก็แน่นอนบอลน,นั้นก็แน่นอนนะอ๋อทุกคนคุยตูดเนานะ เออปว่ะซื้อกระเล็บตูนบ่นี่ทุกคนเนาะคุยตูนยังไม่เฮ้ยเขาซื้อแล้วแล้วนี่เชอเนาะเขาซื้อเอาแล้วเขาเอ,อาก้อนเลยเอ้ามาหอารดแล้วแบบนี้ทุกคนเลยฮะโงยจังแม่นบนระมานพี่น้องเอ้ยนี่นูเฮาได้อันสามตัว ตัวนี้นูลนหนูหนวายทุกคนเลยหำเต็มก้นเลยเนี่หำใบอาโจดย์อยู่ย้หนูวายแล้วก็หนูแดงหนูท้องขาวทุกคนเลยคล้องวา่าเราได้กระแต่บได้ย,ยิกโตกระตเตนฮะเมื่อน,นี้พ่อแต่ได้กินทุกคนเลยได้สามโตพ่อแต่ได้กินนะเดี๋ยวเอาไปเปเดี๋ยวหอาสิเอาไปปิ้งกินยูโฮยพูดแล้วดังไฟปิ้งกินนยูโฮยพูนะ เอาขี้รถจักขึ้นมาทุกคนเลยแล้วก็สีมาปิ้งกินอยู่ห้วยตัวนี้นะเด็กสีมาจี๋มาปิ้งกินอยู่ห้วยตัวนี้แหละหาบอลจอดรถก็ต้องตันทางเขาเจ้าเยอะนะสีมาดังไฟปิ้งกินอยู่นี่แหละทุกคนเลย าดังไฟก่อนทุกคนเลยดังไฟวิ่งหนูกินก่อนท่านกินข้าวเสาเลยเฮามา,ตา,า,มาตแต่บ้านเขามาแจ่มอเสาย นี่สีมาหาจีนูก่อนทุกคนเนี่ยไฟกาติดลวหนูได้สามตัวนี้แล้วทุกคนหนูวายตัวนี้ตัวเนื้เลยหำเต็มก้นเลยนะสีมาจีจีปิง เดีออ่ยหุ่นมันอ้อทุกคน,นหนูวายหนูวายกับบางคนกับเมาได้ทุกคนคันพเลเรือก,กินบทที่ธาตุกับหนูนะว่าอะไรกัหนูพเลเรก,กับเมาอะไรกัหนูท้องขาวยังเมาทุกคนบางคนนะแต่ว่าพ่อสินนี่บอกค่อยบอกคออ่อยเมาพลเรือคันบอกกินหลายนะคันกินพอดำพอดีนี่ได้อยู่ทุกคนหนูกระแตน,นีเสียบา้าเอามาลายช้ำเลิกกับมดทุกคนเลยคันหนูนี่กินหลายเมา ทุกคนเป้าพี่ลึกทุกคนเลยป้ากึนขิวเลยทุกคนกึนขิวพี่ลึกนะกันแจ้ฮาป้านี่เมาโหขิดดงในเมื่อบ้านบ่ได้เลยทุกคนถ้าเบิ่งบาสินเมาเด้อถ้าเบิ่งบาสินเมาหนูทุกคนเลยหนูวายตัวนี้นะตัวนี้กี่แล้วเลย เอาจัวนี่มาจีเออหนูแดงตัวนี้หนูโบแซบฮะจีเอาห่นมันอ้อแล้วแล้วเสียไปจ่อบันนี้ทุกคนเลยมจ่ออยู่บอนน้ำไหลพี่นะนี่จ่ออยู่นี่ละอือบอนนี้บ่อนระเจ้าฝนพาเลยนะทุกคนจนเกง่ง จะมาฝนพายเซอร์นี้ Ôi Xây lái phút rồi Khém mình đấy rồi à, Mà giang qua mà đi con này Nù xàm tô đó ভোলা তো কোনে খাং อ๋คือสีซุกแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวอ้ไปฟักกินก็เปนไม้โอ้หรือว่าสุกนนะเนาะปิ้งนูปิ้งนูพี่น้องแล้วเรียบร้อยบัานนี้บิ่งเจ๊เฮาปะาลองบึง่งเจ๊เฮาปะนี่ลหละเมาหนูล้มตูมผู้เดียวนี่แหละทุกคนเลย <c oughs> หนูนี่นี่โซลายนี่เมาเลย หนูนี่เแซบเยบอยู่แล้วตับมันทุกคนเออตับหนูวายเมาทุกคนกินข้าวน้ำกันนะ้วันนี้นะกินข้าวเท้งทุกคนเลยมีอันปปีงหนูเลยกับพัก้จาแจ้แวปีงหนูกับสามโตนี่หล้ทุกคนเลย มาฟักกอนฮะนี่ทุกคนแล้วแล้วนะแนวกินข้ากะมีปิ้งหนูแล้วก็ตัวนี้เจ่วห่อมาจากบ้านมาเด้อทุกคนเนข้าวนำกัน กินข้าวอันข้าวเทงเพราะว่ามื้อเช้านี่เพื่ท่านกินข้า,าวแล้วเฮาเอามายามกรับยามเพิ่นเลยก็ตอนนี้ก็มันเทงเลยนะพอด้กินข้าวเทงเลยตับหนูวายนี่ตุยแจวอืลฮะกลิ่นม้อนี้บ่ามา่านทุกคนเลยยมกรับก็ <c oughs> คือเห็นละกรับเศร้า,างในหนูสามตัว ถือว่าประมาณนี้สำนีเลยลุกทุกคนเน,ะนื้อลุกแห้งอร่ลยอืมผักกระยาบยิ่งกว่า ลองเบิ้งมาใครทำหนุว่วายทุกคนขับอยู่ไหนอ่ะนข้ากินน้ำกาอิ่มแล้วแบบนี้ทุกคนเลยแล้วก็สิได้เมื่อบ้านก็นบนนี้นะ รับคลิปนี้กัสีฟ้าไปชมนี้ก่อนผมมีเพเลย์หลายทุกคนเลยเอามายามกับกับเั๊บาวดางในหนูสามโตทุกคนเลยหายุหักหายุหักกินมีมานแน่บ่มานแน่ผลกันไปนั้นแหละทุกคนเลยเอา้าขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามครับบังคับสม้มพบกันวิดีโอหน้าทุกคนไปก่อนสุขดี